คุณมิมคิดดูแล้วกันร้านข้าวต้มที่มีซีอิ๊วตาแมงปอตั้งอยู่บนโต๊ะเป็นยังไง
เป็นร้านที่ถูกต้องสำหรับฉัน
สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะและวันนี้ค่ะฉันพร้อมด้วยคุณนุกจะพาทุกคนไปกินข้าวต้มร้านลับ จริงๆอาจจะไม่ลับมากคงมีหลายคนรู้จักเป็นร้านโบราณดั้งเดิมแต่ว่าลับสำหรับพวกฉันและใครอีกหลายๆคนค่ะเพราะว่าไม่เคยได้ยินชื่อเหมือนกันจนมีคนมาบอกว่าโคตรเด็ดให้มาลองฉะนั้นค่ะวันแล้วฉันก็ส่งให้ร้านให้นางดูนางก็แบบน่ากินคุณโคตรบีมไปด้วยฉันก็แบบ
ใช่ list เมนูมาหมดแล้วด้วยว่าอยากกินอะไรบ้าง
เตรียมพร้อมมากค่ะตอนนี้ไปดูร้านนั้นกันเลยค่ะ let's go เป็นร้านที่คุณทศอายุน้อยร้อยร้านบอกว่าโอเอซิสของผมเองครับณบรรทัดทองฉันก็แบบหรอคุณมิมคิดดูแล้วกันร้านข้าวต้มที่มีซีอิ๊วตาแมงปอตั้งอยู่บนโต๊ะเป็นยังไงฉันก็อ่ะขายอย่างนี้ได้มาค่ะใหม่เอี่ยมบรรทัดทองกัน let's go
ใหม่เอี่ยมใช่ไหมคะก็เป็นร้านของคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่แบบว่าจริงๆร้านอยู่ประมาณยี่สิบปีแล้วนะก็เป็นโซนที่เป็นตลาดสวนหลวงแล้วก็เลยแบบเออเอาฝีมือของตัวเองอะลองออกมาทำก็เริ่มจากข้าวต้มปลาก่อนแล้วก็ลูกค้าก็บอกว่าอ้าวมีผัดผักไหมอะไรเงี้ยก็มีผัดผักไหมแล้วก็มีข้าวต้มไหมก็เลยมีข้าวต้มใส่ธัญพืชแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะเน้นว่าเราทานอาหารยังไงเราก็จะทำอาหารอย่างนั้นไม่ได้แบบไม่ต้องใส่ผงชูรสอะเพราะเราก็แบบเออผัดอย่างนี้แล้วเราก็ปรุงอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะลูกค้าก็ชอบแล้วก็เรื่อยๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ใหม่เอี่ยมมาจากอะไรเราต้องดูโลโก้เราก่อนที่เป็นภาษาจีนใช่ไหมคะมาจากแซ่แซ่หยางใช่ไหมคะแซ่หยางเนี่ยจริงๆเป็นแต้จิ๋วก็จะเป็นคือแซ่เอียแซ่เอียเสร็จก็จะต้องเป็นนามสกุลตัวเองนี่แหละนามสกุลของที่บ้านนี่แหละใหม่เอี่ยมแล้วดูความเก๋อีกอีกอันนึงคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษ M A I ขีด I A M สลับกันได้ <laughs> เก๋ป่ะเอออย่างนั้นค่ะก็เลยเป็นร้านใหม่เอี่ยมที่อยู่มานานแล้วยี่สิบกว่าปี มาจากตลาดสามย่านซะส่วนใหญ่ถ้าปลากุ้งปลาหมึกอะไรเงี้ยค่ะจะมีเจ้าประจำที่สามย่านจัดมาให้เราก็จะมั่นใจว่าเออสดดิวกันมานานแล้วก็ร้านผักก็จะมีร้านผักสามย่านแล้วก็มีร้านผักในชุมชนที่แบบว่าจะอุดหนุนกันหลายๆร้านเกื้อหนุนกันค่ะ
คุณโทษร้านข้าวต้มคุณโทษนี่มันคือที่ดีจริงด้วยเพราะว่าตอนนี้อาหารมาตั้งแล้วค่ะทุกคนคะอันดับแรกต้องชมว่าของทอดสีสวยแบบ
มาก
อืมสวยตะโกนคือปลาสลิดของพี่นุ๊กพี่นุ๊กสั่งยำปลาสลิดใช่ป่ะฉันคิดว่าอ่ะทำไมพี่นุ๊กสั่งเมนูนี้วะปรากฏสลิดเขาดูทอดแบบเพิ่งเสร็จแล้วสับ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 แบบร้อนๆแล้วก็ยำเพิ่งเสร็จเมื่อกี้สีสลิดดูดีมากแล้วตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะค่ะขอชิมข้าวต้มก่อนพี่นุ๊กเริ่มค่ะข้าวต้มที่นี่มีอย่างเดียวคือข้าวต้มข้าวกล้องเนาะ
ข้าวต้มร้านนี้เราต้องเตรียมตั้งแต่เช้านะไม่ใช่ว่าปึ๊บปั๊บสองชั่วโมงได้นะคะเพราะว่าเราต้องมีการผสมข้าวก่อนจะต้องมีข้าวบาเล่แล้วก็ลูกเดือยลูกเดือยต้องต้มต่างหากส่วนในตัวที่ผสมก็มีข้าวมันปูข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนะคะแช่ไว้แล้วตอนที่ก่อนสองชั่วโมงที่จะเปิดร้านแล้วค่อยมาหุงรวมกันก็จะออกมาเป็นข้าวต้มธัญพืชที่แบบให้สารอาหารหลากหลายอ่ะคือคุ้มแน่นอนหนึ่งถ้วยนี่แบบอิ่มได้สารอาหารแล้วก็ทานกับกับข้าว
ได้อยู่
ต้องขอขอขอเมาส์นาง นางไม่กินธัญพืชใดๆไม่กินเลย แล้วพอนางเห็นนางก็ช็อกไปนิดนึงฉันก็เลยถามว่าได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ก็แบบเป็น texture ที่ปกติบางร้านมันจะเป็นแค่ข้าวต้มขาวๆธรรมดาอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอีก feeling หนึ่งแต่ว่าก็ได้อยู่คิดว่ากินกับกับข้าวพวกเนี้ยมันน่าจะเข้ากัน
ฉันขอขายต่ออ่ะเป็นโซนของฉันฉันว่าข้าวเขาว่ามันแบบมันพองจนมันนุ่มอ่ะมันแตกแล้วมันก็นุ่มแล้วพอมีธัญพืชเวลาเคี้ยวมันก็จะมีกากอะไรให้เคี้ยวนิดนึงในปากซึ่งชอบมากเลยรู้สึกว่าแบบมีอะไรให้เคี้ยวนุบหนับแต่ว่ามีความนุ่มและมีความหนืดนิดนึงอร่อยค่ะเป็นข้าวต้มที่ดีจริงๆ
คือน้ำมันเราเนี่ยจะไม่ค้างพอเราใช้เสร็จเราไม่ใช่แบบว่าค้างค้างทอดทอดคือคุณแม่ก็จะสอนพอน้ำมันใช้เสร็จหรือว่าน้ำมันทอดหมูกรอบเนี่ยจะหอมขึ้นเสร็จเอามาผัดผักพอเริ่มแบบน้ำมันทอดไปแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเวียนไปให้ใช้ตลอดไม่มีการแบบใช้ซ้ำๆแบบนี้ของก็จะอร่อยขึ้นแล้วก็การเร่งไฟการอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
จานแรกฉันอยากกินปลาทอดซีอิ๊วคือจานเนี้ยก๊อปปี้ทางคุณทศมาคุณทศบอกว่าปลาทอดซีอิ๊วที่นี่อร่อยฉันก็ถามพี่เจ้าของร้านว่าพี่คะเมนูไหนแนะนำปลาทอดซีอิ๊วดีไหมคะพี่เขาบอกว่าดีสิเพราะปลาเขาเป็นปลากระพงตัวใหญ่แล้วมันก็จะมีขายเป็นส่วนท้องกับส่วนเนื้อถ้าคนกินส่วนท้องเป็นก็สั่งส่วนท้องแต่ว่าของหนูสั่งเป็นท้องครึ่งเนื้อครึ่งก็ได้นะฉันอยากลองส่วนนี้เพราะว่ารู้สึกมันเป็นส่วนเนื้อดำของปลาที่ชอบอะเนื้อที่แบบติดก้างติดกระดูกนิดนึงอะแต่เขาเอากระดูกออกหมดนะ น่ากินมากขอชิมค่ะสิ่งที่เป็นเนื้อสีอย่างนี้มันต้องอร่อยนะ
ดี
ถูกต้องหนึ่งคือทอดข้างนอกให้แบบกรอบนิดเดียวจริงๆแล้วข้างในเนื้อยังฟูอยู่แล้วก็สุกแบบสุกพอดีเนื้อปลาไม่แข็งแม้แต่นิดเดียวแล้วก็หอมซีอิ๊วที่เค็มหน่อยๆมันไม่ได้เค็มลึกมันมีความเค็มแบบเค็มกำลังดีอะแล้วหอมอร่อย
เหมือนมันจะเค็มต่างจากน้ำปลานิดนึงปะเหมือนแบบปกติเวลาไปร้านอาหารนะส่วนมากจะเจอเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาพอครั้งเนี้ยมันเป็นทอดซีอิ๊วอะก็จะแบบเหมือนต่างกันนิดนึงอะเป็นเค็มที่อร่อย
อืม ดีมากพี่ต่อต้องชอบพี่ต่อคือเล็งจานนี้จานแรกพี่ต่อบอกดีแล้วมันก็ดีจริงมันหอมมากเพื่อนๆค่ะ ฉันแนะนำต่อไปขอชิมส่วนท้องได้ปะ อืมอืม ฉันรักเขา
อร่อย หนูว่าซีอิ๊วเขาทอดมาดีนะ
อืม
เหมือนแบบรสชาติมันคือข้างนอกเค็มแต่ว่าไม่ได้เค็มแบบเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างข้าวต้มกำลังพอดีอะ แล้วเนื้อปลาเขาเป็นส่วนท้องนึกออกปะมันเป็น texture แบบกัดแล้วหลุดออกจากกันเพราะมันมีไขมันแทรกอยู่ตรงเนื้อแล้วพอกินแล้วมันก็ร่อนๆๆในปากอร่อยมากแล้วแบบมันกรอบนิดนึงตรงไขมันพอมันโดนไฟอะ หอมมาก
แต่ตอนแรกจริงๆอ่ะบางทีหนูเป็นคนไม่ค่อยชอบกินท้องปลาเหมือนแบบ
เพราะมีกลิ่นง่ายใช่ไหม
ด้วยแล้วมันจะมีความแบบแหยะๆนิดนึงอ่ะรู้สึกไหมอะอาจจะอันนั้นหรืออาจจะปลาต้มไม่รู้อ่ะเออมันจะมีความแบบแหยะๆปลานึ่งอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือแบบท้องแล้วมันแบบดีพอกินอ่ะมันจะมีแบบคำสุดท้ายพอกัดเข้าไปปุ๊บอ่ะเหมือนมันเป็นแบบซีอิ๊วที่มันมันอยู่ในเออแล้วมันก็แบบฟู่ออกมาในปากเงี้ยอร่อยมากคำเมื่อกี้คืออร่อยค่ะ
กระจุกกันอยู่ ดีจริงปลาทอดซีอิ๊วต้องโดนของจริงไม่มีก้างเลยแม้แต่นิดด้วย เลิศแต่จานนี้ควรจะกินจานแรกตอนกินตอนร้อนๆกำลังดีอร่อยมาก ต่อมาขอกิน หมูทอดพี่นุกส่งหมูมาแล้วหมูกรอบหมูกรอบพริกเกลือและดูดีจริงคือเป็นสิ่งที่เล็งมาจากบ้านแล้วก็ได้เป๊ะตามที่เล็งอ่ะคือชอบสีน้ำมันเขามากมันดูทอดแล้วมันเหลืองอร่ามจริงๆอะเนาะเป็นเหลืองแบบน้ำมันใหม่แน่ๆแล้วเป็นพริกแบบคั่วแบบเหมือนเกลือกับพริกดูคั่วแห้งๆกรอบ ดูแค่นั้นจริงๆซึ่งมันดูแบบมินิมอลมอนไหม
ใช่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบเหมือนคั่วเกลือกับพริกที่มันจะแบบ
เยอะๆใช่ไหม
ร้านอื่นมันจะเป็นกระเทียมเป็นอะไรเยอะอันนี้มันดูแบบหมูกรอบ
ดูดิมันอะแต่ขอกินเล่นๆก่อน อือหือ
ดีมาก
ดีมากจริงๆส่วนไหนเธอว่าดีส่วนเดียวกันหรือเปล่า
ส่วนบนบนจุดเนี้ยส่วนที่เป็น
เฮ้ยจริง
คือบางร้านอ่ะมันจะนิ่มแล้วมันเหนียวพอนิ่มมันเหนียวมันเคี้ยวไม่ออกอันนี้คือแบบกรอบดีมาก
ใช่พี่นุกพูดถูกพี่ต่อถึงขั้นยื่นมือมาเลยกูไม่ไหวแล้ว
ใช่เพราะว่านุกก็เป็นหมูกรอบ lover มาก
คือน้ำมันเขาดีมากด้วยมันหอมแบบหอมสุดๆอ่ะแล้วพอมันโดนไขมันตรงเนี้ยโคตรดีแล้วพอหนังๆก็แบบกรอบทั้งหมดดีมากหมูกรอบอามาสเหมือนกันต้องโดนแล้วเขาแบบคั่วเกลือแบบให้เกลือมันเกาะข้างนอกพอหน่อยๆพอกินเค็มนิดเดียวอ่ะกินกับข้าวต้มคือพอดีแล้วก็หอมพริกค่ะเพราะเขาใช้เป็นพริกทุบอะเนาะดีมาก
เครื่องเขาไม่ได้เยอะอะหมายถึงว่าบางร้านอะพอมันมีกระเทียมมีพริกมีอะไรเยอะๆอะมันจะทำให้แบบ เหมือน รสชาติของเครื่องมันมากลบอันเนี้ยอันนี้คือเหมือนเน้นตัวหมูกรอบจริงๆแต่ว่าเหมือนแค่
หอม
ใบคั่วพริกใบคั่วอะไรให้มันมีรสชาติติดนิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยดีมาก
พี่ต่ออยากกินมากพี่ต่อถึงขั้นยื่นมืออ้าปาก
มีความคล้ายกากหมูอยู่แบบ
ตรงส่วนบนใช่ไหม
ใช่ ดีมาก
อยากกินเล่นๆอันนี้หอมมากชอบอาจารย์ก็ไม่ใหญ่ทุกคนนิดๆได้รอดอุ้ยเขามีซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำเมื่อกี้ลืมลืมสายโซเดียมเหมือนกันขอจิ้มซีอิ๊วดำ อืม ซีอิ๊วดำก็ดีเป็นซีอิ๊วแบบดำที่มันหวานแล้วก็เค็มด้วยแล้วก็หอมซีอิ๊วดำชัดแต่ยังไงตรงมันก็คือหอมแบบหมูกรอบที่รักต่อมายำปลาสลิดค่ะฉันขอเลือกชิ้นนี้อุ้ย นุกชิ้นนี้สวยงามไหมทุกคน
แต่ไม่เป็นไรมันก็ดูน่ากินทุกชิ้นนะจริงๆแล้วอ่ะ
นี่
ใช่มันเป็นคนชอบกินปลาสลิดมากแบบรู้สึกว่าน้ำยำมันจะมีความเปรี้ยวอะไรเงี้ยพอกินกับข้าวต้มแบบบางทีข้าวต้มมันจืดอะไรมันก็เข้ากันใช่ไหมแต่มันจะมีปลาสลิดสองแบบก็คือแบบบางร้านที่เขาจะทอดแบบกรอบเลยอ่ะที่มันจะแบบเหมือนกินเข้าไปก็ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีเนื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ยกับอันเนี้ยก็คือปลาสลิดเป็นตัวตัวแล้วก็มาแล่มันก็จะยังมีเนื้อให้เห็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
คือเธอชอบแบบที่เขาไม่ทอดฟูไปจะหมดแหละถูกป่ะชอบให้มันมันมีเนื้อรู้สึก
ใช่
texture เนื้ออยู่บ้าง
คือ ถ้าเกิดร้านที่สามารถทำให้แบบมีทั้งเนื้อแต่ข้างนอกอ่ะยังกรอบเออนั่นแหละจะเป็นร้านที่ดี
กรอบได้อะ ได้มาชิมว่าร้านนี้เป็นร้านที่ถูกสเปคเธอหรือเปล่า
เป็นร้านที่ถูกต้องสำหรับฉัน
ชิม ใช่มันใช่ให้ดูคือปลาสลิดเขาอะตรงนี้มันจะกรอบแล้วตรงเนื้อมันยังข้างในมันยังฟูอยู่อะแล้วเขาทำกับน้ำยำที่มันออกเปรี้ยวชัดแล้วก็เค็มอ่อนแล้วก็หวานอ่อนมากๆพอกินคู่กันเนื้อปลามันเลยเค็มแล้วก็ตัดเปรี้ยวกินกับข้าวต้มพอดีมาก รสชาติคือแบบบ้านบ้านมากๆอะคือชอบชอบมาก แล้วเขาบอกว่าร้านเขาไม่ใส่ผงชูรสแต่เราว่ามันครบรสด้วยตัวส่วนประกอบของทุกๆอย่างอร่อย
ใช่ยำปลาสลิดเป็นสิ่งที่ดีๆค่ะสำหรับร้านข้าวต้ม
แล้วหอมแดงที่เขาสับแบบเขาก็น่าจะทำใหม่ป่ะมันมีกลิ่นหอมแดงที่มันหอมขึ้นมาด้วยอะอร่อยมาก
แล้วนึกว่ามันแบบไม่ค่อยเปรี้ยวไปคือบางร้านเวลาพอเป็นยำอ่ะมันจะแบบเน้นเปรี้ยวอย่างเดียวเหมือนเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเกินอ่ะอืมแต่อันนี้คือจะเป็นเปรี้ยวที่กลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนไม่ได้หวานด้วย <laughs> นั่นแหละ
คลีนโซเดียมใช่จานนี้คือรัก จริง หมูทอดค่ะ
ข้างในมันนุ่มอ่ะ
อืม
ข้างในนุ่มมาก
คือคิดไว้ว่าข้างในมันจะหยาบกว่านี้ในตัวหมูอะแต่เขาทำนุ่มไปหมดเลยทุกคนแบบสับละเอียดแล้วก็หอมตัวรากผักชีแล้วเขาผสมมันหมูไปนิดนึงแล้วก็จะมีความนุ่มจากเนื้อและนุ่มจากมันค่อนข้างนุ่มไปทั้งหมดส่วนตัวชอบที่มันเป็นชั้งกว่านี้นิดนึงชอบเด้งกว่านี้ อันนี้ก็จะแนวถ้าแบบคนที่ชอบนุ่มๆน่าจะถูกใจมากๆเพราะมันนุ่มจริงๆแล้วก็เค็มกำลังดีไม่เค็มจนเกินไปเค็มอ่อนๆเนาะ อ๋อแต่ว่าฉันว่าความเก่งคือเขาว่าเขาเขาทอดข้างนอกเราจะเห็นนะเป็นเส้นสีน้ำตาลข้างบนกรอบแบบนิดเดียวที่เหลือก็คือนุ่มไปทั้งหมดถือว่าทอดได้ดี
คือเราไม่ได้แบบมีการต้มเป็นหม้อๆไว้ค่ะคือลูกค้าสั่งเนี่ยเราก็จะทำเลยอย่างผัดผักถ้าเกิดผัดผักผักบุ้งปวยเล้งเต้าหู้กุยช่ายขาวใช่ไหมสั่งแล้วเราค่อยทำพอทำออกมาปุ๊บมันก็ร้อนๆควันฉุยๆก็ต้องอร่อยใช่ไหมคะนั่นแหละประมาณนั้นแล้วเราก็แบบว่าเป็นอาหารที่แบบก็คือทำแล้วดูว่าไม่ได้รสจัดจ้านคือทำเน้นแนวว่ากินนานๆอยู่ด้วยกันนานๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือนในครอบครัว
ทุกคนมาถามฉันว่าเขากินบ๊วยในแกงกันด้วยเหรอบอกว่าจริงๆไม่อยากได้หมูด้วยซ้ำอยากกินแค่น้ำซุปกูบอกแล้วเขาต้องมาไหมเขาก็ต้องมาเป็นเครื่องไง
เออปัญหาหนักเลยเวลาจะสั่งเมนูเนี้ยของตัวเองอ่ะ
อยากได้แค่น้ำ
มันอยากกินแค่น้ำเออ
ฉันก็ให้เนื้อฉัน
ไม่รู้สั่งยังไงอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกเมนูอมัสสำหรับร้านข้าวต้มค่ะ
จริง จุดเด่นคือฉันว่าฉันชอบที่บ๊วยต้องดูว่าบ๊วยแต่ละร้านไม่เหมือนกันอยากชิมว่าบ๊วยร้านนี้เป็นยังไงค่ะนี่คือน้องบ๊วยเขา อุ้ย อุ้ยพี่ต่อแค่ว่ามันรสจัดอยู่นะ หวานลึกๆ ทุกคนเห็นหน้าตามันอย่างนี้ใช่ป่ะฉันคิดว่ากลิ่นรสบวยเขาจะน้อยอะตื่นอะ ตื่นแบบบวยอย่างเงี้ย
บวย
นางไม่ชอบบวย <laughs> แล้วนี่บวยแบบบวยอย่างเงี้ยซึ่งฉันชอบมากคือมันตะโกนดีแต่นางก็บวยจริงอย่างเงี้ย คือซุปเป็นกลิ่นบวยเลยจริงๆอะแล้วมันมีรสเค็มแต่มันเป็นทั้งว่าเป็นบวยที่ดีพอเค็มเสร็จอะมันมีความหวานนิดหน่อยของบวยออกมาคิดว่าใช้บวยสุกในการมาดองปะมันมีความหวานกลมกล่อมลึกๆตอนก่อนกลืนลงไปก็รู้สึกว่าเอ้ยอร่อยมากๆเลยจุดนั้นอืมแล้วก็เค็มเปรี้ยวแบบตื่นหน้าตาน้องอาจจะดูแบบบวยแต่จริงๆไม่ใช่น้องคือบวยอย่างเงี้ยนึกออกปะอย่าให้เขาหลอกเราด้วยหน้าตาทุกคนมันสดชื่นตื่นมาก ฉันคิดว่าหมูเดียวกับหมูก้อนปะ
อืม
นุ่ม
อยู่เรื่องนั้น
นุ่มมากๆเลยอืม มีความเด้งอยู่แต่เด้งน้อยมากเป็นแบบเน้นนุ่มมากกว่านุ่มติดมัน
เหมือนนุ่มและเนียน
อืมจริงแต่ไม่ถึงขั้นลูกชิ้นนะทุกคนก็ยังเป็นรู้สึกเป็นหมูสับอยู่อะแต่แค่ว่ามันแบบสับละเอียดมากๆจริงๆอร่อย ต่อไปค่ะเป็นเมนูกุ้งผัดพริกขี้หนูใช้กุ้งแชบ๊วย
แต่ไม่มีบ๊วย
มุกนี้คนเล่นบ้าง <laughs> มาขอชิมค่ะ อืม อืม กุ้งทอดมาพอดีมาก firm อะเนาะข้างนอกมีความแบบกรุบตรงหนังข้างนอกแล้วเด้งในเนื้อข้างในอ่ะอุ้ยเขาทอดดีมากเลยจริงๆแล้วน้ำก็เป็นเค็มนัว
เหมือนแบบร้านนี้รสชาติเขาจะไม่ได้จัดแบบในแบบเค็มหวานเปรี้ยวอะไรเงี้ยเหมือนกลมกล่อมในของเขาอยู่แล้วแบบทั้งหวานเปรี้ยวเค็มแบบรวมกันอะไรเงี้ยอืมอร่อยค่ะ
แต่ด้วยความที่บนโต๊ะมีซีอิ๊วแมงปอค่ะทุกคนคะแล้วเมื่อกี้ฟังพี่เจ้าของร้านสัมภาษณ์เขาบอกว่าทุกคนรุ่นก่อนอาจจะติดกินซีอิ๊วแมงปอซึ่งนางคนนี้เข้ามาในเข้ามาในร้านก็อ้าวซีอิ๊วแมงปอนี่เคยกินตอนเด็กๆฉันก็บอก
ใช่ เป็นแบบคนเคยอยู่ที่บ้านตอนเด็กๆขวดแก้ว
แล้วฉันก็บอกเธอรู้ไหมตอนนี้เขาหายาก <laughs> คือเป็นหนึ่งในซีอิ๊วท้องถิ่นที่ฉันแบบต้องตามสอบหามาสะสมให้ครบเป็นซีอิ๊วหายากและร้านนี้มีเมื่อกี้ฟังพี่เจ้าของร้านสัมภาษณ์ก็แบบเอ๊ะฉันควรจะลองเอาปลาทอดจิ้มซีอิ๊วแมงปอนิดนึงเพราะเขาบอกว่าการมีซีอิ๊วแมงปอบนโต๊ะเนี่ยเผื่อคนรุ่นเก่าที่ยังติดกินฉันก็เลยแบบตายละฉันก็ต้องลองกินแบบคนรุ่นเก่าซะบ้างฉันอยากรู้ว่าเป็นยังไงมา อืมเข้าใจละตัวซีอิ๊วแมงปอมันจะเป็นเค็มเปรี้ยวมันก็เลยเพิ่มความแบบเปรี้ยวที่ปลายลิ้นนิดหนึ่งให้ปลาทอดก็อร่อยดีทำให้มันไม่เลี่ยนเวลากินของทอดอ่ะเข้าใจที่เขาชอบแล้วมีคุณแม่เจ้าของร้านก็บอกว่า เวลาป่วยๆสมัยก่อนนะเขากินข้าวต้มกับซีอิ๊วกันรู้ไหมฉันก็ตายละอีสานบ้านเฮาทุกคนเป็นลูกครึ่งอีสานจีนเนาะเวลาป่วยแม่กินข้าวต้มกับเกลือ แต่พ่อจะได้กินข้าวต้มกับซีอิ๊วจริงๆนั่นแหละก็ต้องลองอยากลองกินไม่ค่อยได้กินข้าวต้มกับซีอิ๊วทุกคนมาคอมเมนต์ด้วยค่ะว่าที่บ้านกินข้าวต้มกับเกลือหรือข้าวต้มกับซีอิ๊วคะหรือข้าวต้มกับอะไรคะเวลาป่วย มาแต่ตอนนี้ชิมข้าวต้มกับซีอิ๊วก่อน มันก็จะนัวกว่าเกลือไงเกลือมันก็จะแบบปริ๊ดปริ๊ดปริ๊ดเกลือมันก็จะเป็นเค็มนัวนัว ได้ได้แต่ฉันผู้เป็นลูกครึ่งอีสานจีนก็กินกับเกลือต่อไป ดีจริงปลาทอดซีอิ๊วต้องโดนของจริงไม่มีก้างเลยแม้แต่นิดด้วย เลิศ ตื่นอะว้าย จริง บรรยากาศร้านนี้นะคะจะมี feeling ทั้งอาหารและบรรยากาศโดยรวมนะฉันว่าอาหารก็มีความแม่ทำกับข้าวให้กินเพียงแต่แม่คัดวัตถุดิบแล้วก็ปรุงรสได้แบบถูกปากคนจีนแต้จิ๋วแบบดิฉันมากๆรู้สึกว่านี่สิรสชาติที่ตามหาค่ะแล้วก็ระหว่างกินก็จะได้ยินเสียงคุณลุงคุณป้า
ใช่เหมือนแบบอาแปะอากงอาม่าแถวบ้านอาโกคุยกันอะไรอย่างเงี้ย feeling เหมือนกินข้าวที่บ้านเวลาแบบกลับมาถึงบ้านแล้วแบบเจียบปึงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะหรือตอบคำจีนอยู่แค่คำเดียวคือเจียบปึง
และนี่ค่ะคือร้านใหม่เอี่ยมนะคะเป็นร้านข้าวต้มที่บรรทัดทองร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำค่ะทุกคนค่ะจริงๆนะคือวัตถุดิบดีแหละแล้วข้าวต้มก็อร่อยค่ะก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกินค่ะแล้วก็ปรุงรสชาติแบบเหมือนทำกินกันเองที่บ้านแล้วกลมกล่อมเนาะ
ใช่กลมกล่อมอร่อยมาก
ใช่ ใช่ชาวคนแต้จิ๋วอย่างดิฉันถูกใจค่ะรสชาติแบบสเปคค่ะงั้นฝากร้านใหม่เอี่ยมไว้ต้องของมั่นใจนะคะแต่วันนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะถ้ารักข้าวต้มบ๊ายบายค่ะ
เหมือนเธอกินขนมจีนกับไอ้นี่ปะน้ำปลาปะ
ใช่บ้านไม่กินหรอ
อ่าใช่ บ้านกินไงก็เลยไม่รู้ว่าอดีตต้องไปแบบลูกครึ่งไหน
พี่เลี้ยงมาแล้วเดี๋ยว เลี้ยงมาด้วยพี่เลี้ยงอีสาน <laughs> ก็เลยกินเหมือนฉันบางเมนู